สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้มีสิบข้อที่ชอบจากหนังสือ ลูกน้องโง่เป็นเหยื่อของเจ้านายฉลาด เจ้านายฉลาดเป็นเหยื่อของลูกน้องแกล้งโง่ หนึ่ง รับมือเจ้านายชอบโยนความผิดให้ลูกน้อง อดทนฟัง ใช้วาจาสุภาพและมีเหตุผล คุยกันซึ่งซึ่งหน้า สอง รับมือเจ้านายที่ชอบจับผิด พยายามคิดว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระ พิสูจน์ให้เจ้านายเห็นด้วยผลงานของคุณ ระมัดระวังตัวให้ดี ถ้ามั่นใจว่าเราดีไม่ได้ทำผิดก็ไม่ต้องใส่ใจ สาม รับมือเจ้านายชอบตำหนิ ขอคำแนะนำจากหัวหน้าในเรื่องการทำงาน อย่าแสดงความอ่อนแอให้เจ้านายเห็น พิสูจน์ผลงานให้เจ้านายได้เห็น สี่ รับมือเจ้านายพูดมากไร้สาระ แกล้งทำสีหน้าท่าทางว่าคุณเสียดาย เปิดโอกาสให้เจ้านายคุยกับคุณได้ ในเวลาที่ไม่ใช่เวลางาน ห้า รับมือเจ้านายชอบหยาบคาย ตอบโต้กลับไปอย่างสุภาพ แล้วเจ้านายจะเกิดความละอายเอง ถ้าไม่คิดจะทำงานร่วมกับเจ้านายคนนี้ ก็พูดตรงๆไปเลยว่า เขาเป็นเจ้านายที่แย่ขนาดไหน หก รับมือเจ้านายหน้าไหว้หลังหลอก ให้เจ้านายมีส่วนร่วมในการทำงานทุกชิ้น ห้ามตัดสินใจเองเด็ดขาด เจ็ด รับมือรับมือเจ้านายชอบนิ่งเงียบ มองโลกในแง่ดี คิดว่าเจ้านายเป็นคนพูดน้อย ใช้รายงานอย่างย่อ ในการรายงานเรื่องราวต่างๆ แปด รับมือกับเจ้านายชอบสับแหลก ถ้าคุณทำงานผิดพลาด ให้คุณยอมรับความผิดพลาดนั้นแต่โดยดี นำคำวิพากษ์วิจารณ์มาใช้ในการแก้ไขข้อผิดพลาด ห้ามโต้เถียงกับเจ้านาย เพื่ออนาคตหน้าที่การงานของคุณ เก้า รับมือเจ้านายขาดความรับผิดชอบ รับผิดชอบงานของตัวเองให้ดี ทำให้เจ้านายรู้สึกตัวว่าเขาขาดความรับผิดชอบ สิบ รับมือเจ้านายชอบโชว์ อดทนรับฟังแล้วเขาจะหยุดเอง พยายามเปลี่ยนเรื่องคุย ห้ามพูดขัดจังหวะเจ้านาย บรรดาบริษัททั้งหลายที่พากันเจริญลงเจริญลง ก็เนื่องมาจากความขัดแย้งภายในองค์กรระหว่างเจ้านายกับลูกน้องนั่นเอง สิ่งเหล่านี้แหละเป็นตัวบั่นทอนความมั่นคงและความก้าวหน้าของบริษัทอย่างมากเข้าทำนองที่ว่า ศึกนอกยังพอรับได้แต่ศึกในนี่สิหนักหนาสาหัสกว่ามาก เพราะเมื่อใดก็ตามที่คนในองค์กรเกิดความแตกแยก ไม่รักใคร่ปรองดองกันไม่มีความเห็นอกเห็นใจกัน ชิงดีชิงเด่นกลั่นแกล้งแก้แค้นบริษัทคงอยู่ไม่ได้ถึงอยู่ได้ก็คงร่อแร่เต็มที เนื้อหาในเล่มเป็นการตีแผ่ปัญหาเรื่องคนในบริษัท พร้อมวิธีรับมือเรื่องวุ่นๆที่มาจากคนไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้านายหรือลูกน้องก็สามารถใช้ประโยชน์จากหนังสือเล่มนี้ได้ ช่วยให้ทั้งเจ้านายและลูกน้องเข้าใจกันและกันและทำงานร่วมกันอย่างสงบสุขและมีประสิทธิภาพมากขึ้น